แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูทานเล่นนะคะทำง่ายมากๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นก็ไปเตรียมแครอทก่อนนะคะ เราใช้หนึ่งหัวไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ ให้เราตัดหัวท้ายแล้วก็ปอกเปลือกออกค่ะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วอย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะคะ ล้างสัก หนึ่งถึงสอง น้ำ จากนั้นก็มาแบ่งเป็นสี่ท่อนประมาณนี้ แล้วก็จะหั่นเป็นแท่งค่ะ ความหนาความบางเอาแบบกะๆเอาได้เลยนะคะ อย่าหนาหรือว่าบางเกินไปค่ะ จะได้ประมาณชิ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะไปเตรียมชามสักใบใหญ่นิดนึงนะ ให้เราใช้ที่บดกระเทียมนะคะ บดให้ละเอียด การใช้ที่บดกระเทียมแบบนี้มันจะทำให้กระเทียมละเอียดมาก แล้วก็จะมีน้ำมันออกจากกระเทียมทำให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ จากนั้นเทน้ำผึ้งลงไปค่ะ เพื่อนๆกะเองได้เลยนะ ก็กะว่าเวลาเอาไปคลุกกับแครอทแล้วพอดีนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือสักเล็กน้อย จากนั้นก็จะใส่พริกไทยดำป่นค่ะ แล้วให้เราคนให้เข้ากัน แล้วก็นำแครอทที่เราหั่นไว้ลงไปคลุกให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะ แต่ว่าเราจะรองด้วยกระดาษที่ใช้สำหรับรองในหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้นะคะ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เศษอาหารติดในหม้อทอดเยอะเกินไป มันจะทำให้เราล้างทำความสะอาดง่ายนั่นเอง ใครสนใจนะคะ กระดาษรองอบในหม้อทอดไร้น้ำมันที่บดกระเทียมหรือว่าที่ขูดมะละกอนะคะ เอาไว้ปอกเปลือกขูดเส้นมะละกอก็ได้สามารถดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเทลงไปก็เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะ เราจะใช้เวลาอบประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าใครอยากให้มันติดไหม้นิดๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มอุณหภูมิหรือเพิ่มเวลาได้ ระหว่างรอก็ไปเตรียมหั่นผักชีเอาไว้ค่ะ แครอทอบน้ำผึ้งของเราเสร็จแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆ ถ้าใครอยากให้มันมีความฉ่ำเพื่อนๆ เอาน้ำมันเทลงไปคลุกได้เลยนะคะ อันนี้เราไม่อยากจะเพิ่มน้ำมันนะคะ ก็เลยไม่ใส่เนาะ มันก็จะดูแห้งๆนะ ไม่ได้แบบมีความฉ่ำวาวเท่าไหร่นะคะ จัดใส่จานจากนั้นก็โรยด้วยผักชี แนะนำว่าผักชีควรมีนะ เพราะว่าเวลาเราทานเนี่ย มันจะได้กลิ่นหอมของผักชีนะคะ ซึ่งก็จะทำให้มันเข้ากันนะรสชาติของเขาก็จะหวานนิดๆนะคะ กลิ่นหอมน้ำผึ้ง แล้วก็จะมีความกรุบๆนิดนึงนะคะ คือด้านนอกมันจะนิ่มๆ แต่ข้างในมันจะกรอบนะ เอาไปทานเล่นเป็นเครื่องเคียงก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะ เราอยากจะแนะนำให้ลองทานมากๆ มันทำง่ายแล้วก็อร่อยจริงๆค่ะ